เถ้าแก่ให้กล้วยมา ให้เป็นเครือเลยอะ ทำอะไรกินดีเธอ
โอ้ยเอาดอก
สวยไหม
อืม ชวนคนแรกเนี่ย
นี่ กล้วยแกปลูกไว้เยอะนะ แกก็เลยตัดให้เครือหนึ่ง
ขนาดเลขคน
นี่
อ่า
ลูก ลูกมันก็ไม่ใหญ่นะ แต่ว่า อย่าเล็กใหญ่ๆมันก็กล้วยเนาะเออแถวเนี้ยเขาขายกันเท่าไหร่นะพ่อมึง
สามสิบสี่สิบอ่ะ
เฮ้ยมันแพงขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่ต้องแพงกันเนาะ
เหรอ
เออ
กี่หวีกี่หวีนับด้วยนับด้วย โอ้ ปลูกไว้เยอะมาก นี่แต่มันก็ไม่เต็มหรอกเห็นไหม เป็นลูกคลอแคลกล้วยกล้วยหน้าแรงไงแต่หวีนี่สวย ทำมันนั่นกินไหม ทำไม เขาเรียกเขาเรียกอะไรนะ
กล้วยหน้าแรงแต่คนแต่คนเล่น่ารักนี่
กล้วย อู้เนาะหยอดหยอดอืมหยอดเก่งแต่ว่า อืม อืม นี่หวีนี่สวย เอาไว้ทำมันนั่นเนาะ อะไรนะกล้วยบวชชีเนาะ
อืม
กำลังกินเลยนะเนี่ย
คนเล่ไหม
ฮะ อืม กดแรกหรือกดเลย แต่ลูกสาวอยากกินไอ้นั่น กล้วยฉาบ
โอ้กินกินของง่ายด้วยนะ
เอ้ยอุ้ยลืม อุ้ย ลืมไปว่ามือเป็นแผล
ตั้งแต่ละเมนูนี่ง่ายนะ
เอออืม กล้วยอะไรกินยากที่สุด
กล้วยตุลาน
กล้วยตุลัน นี่อันนี้ทำกล้วยฉาบได้
โอ้ยไม่ต้องฉาบแล้ว โกธรรมดาก็ได้ไม่ต้องฉาบหรอก
ว้า เปลืองปูนเหรอ
โอ้
นับสิกี่หวี สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ดอันนี้อย่าเรียกเป็นหวีเลยอันนี้ติ่งมัน
โหเจ็ดหวีร้อยกว่าบาทนั่นน่ะสี่หวียี่สิบอ่ะ
เจ็ดหวี
ร้อยสี่สิบอ่ะแถวเนี้ย
ใช่เขาขายกันยี่สิบบาทอย่างต่ำก็สิบห้าบาทแต่อย่างเงี้ยยี่สิบยี่สิบห้าเนี่ย เนี่ย เต็มเต็มเงี้ย แค่บ๊ายบาย